เล่าเรื่องผีตอนตีสอง ตอน ผู้หญิงชุดขาวที่ตามมา เมื่อสมัยเมื่อยี่สิบปีก่อน ตอนนั้นเราเรียนอยู่ปวช วิทยาลัยอยู่ไกลจากบ้านประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร รถโดยสารประจำทางก็ไม่มี มีก็แต่รถที่ขึ้นกันเป็นรายเดือน แต่มันก็ไม่เคยวิ่งผ่านหน้าบ้านเราสักที เพราะงั้น แม่เราจึงซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้เราขับไปโรงเรียน เราก็กระหยิ่มยิ้มย่องอะสิ เพราะที่วิทยาลัยมีเรียนอยู่สามภาค เราเลยลงเรียนอยู่ภาคบ่าย ก็เพราะตื่นสายเลยต้องเรียนภาคบ่าย เลิกเรียนก็ตอนสองทุ่ม สมัยเมื่อยี่สิบปีก่อนกับตอนนี้มันไม่เหมือนกัน เมื่อก่อน ไฟฟ้าบนถนนมีน้อยมาก จึงต้องอาศัยไฟรถนี่แหละส่องให้สว่างสว่างไม่งั้นมองไม่ค่อยเห็นทาง เพราะสองข้างทางจะเป็นป่าเสียส่วนใหญ่ เวลากลับบ้านก็ต้องมาด้วยกันหลายๆคนหน่อย ขับมอเตอร์ไซค์ตามกันไปเป็นขบวน ไม่เหมือนตอนนี้ไฟฟ้าสว่างโล่ทั้งกลางวันกลางคืน ถนนก็เยอะแยะไปหมด ต้นไม้ก็แทบจะไม่มี ส่วนมากกลายเป็นถนน ร้านค้า ร้านอาหาร และโรงเรียน อะไรต่ออะไรเต็มไปหมด ยิ่งเข้าหน้าฝนแล้วการเดินทางจึงค่อนข้างลำบากหน่อย พอถึงโรงเรียน บางครั้งก็ยังเปียกไปทั้งตัว ต้องกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาใหม่อีกรอบ พอดีตอนเปิดเรียนในหน้าหนาวของเดือนมกราคม พี่ชายซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับเรา กลับมาจากเรียนที่ในเมือง เขาอายุมากกว่าเราสามปี เห็นเรากลับบ้านมืดค่ำ ก็เลยถามว่า กลับมากันกี่คน เราบอกไปว่ามากันเยอะ เผอิญเป็นช่วงที่โรงงานเย็บผ้าเลิกกะดึกพอดี เลยกลับมาด้วยกันทุกวันแหละ นอกจากวันไหนที่เราเลิกเรียนตอนเย็นก็มาเลยไม่ต้องรอ พี่ชัยเล่าว่า สมัยพี่เรียนอยู่ปีหนึ่ง ก็กลับบ้านดึกเหมือนกัน แต่มากันสองคน มีวันหนึ่งพี่ไม่ได้ไปเรียน แต่เพื่อนพี่ไปคนเดียว วันนั้น เลิกเรียนเกือบสองทุ่มครึ่ง มันขับรถมอเตอร์ไซค์มาคนเดียว หิวข้าวเลยแวะกินข้าวที่ร้านข้างวิทยาลัย กว่ามันจะกินเสร็จก็เกือบสามทุ่ม ตอนขับรถกลับคนเดียว หนาวก็หนาว บนถนนเข้ามาในตำบลก็ไม่เห็นใครแล้ว นานๆรถจะขับผ่านไปสักคัน แถมรอบข้างก็วังเวงชอบกล มันก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆเป็นปกติ แต่พอเข้าเขตป่าสงวน ตลอดทางอากาศมันยิ่งหนาวขึ้น เพราะสมัยนั้น ป่าสงวนต้นไม้ทึบ รกร้างมาก ยามดึกในหน้าหนาว ลมยิ่งพัดแรง แล้วแถวนี้มันเป็นเขตป่า เรื่องเล่ามันก็จึงมีเยอะ มันขับรถพลางนึกถึงเรื่องเล่าต่างๆที่พวกคนเก่าๆมักเล่าให้ฟัง พอขับไปกึ่งกลางระหว่างป่า เสียงนกอะไรไม่รู้ก็ดังขึ้น มันตกใจชนิดผวาเข้าให้ จึงหันลีหันขวางมองหน้ามองหลัง แต่ก็ไม่เจออะไร พอขับไปเรื่อยๆ หมู่บ้านที่อยู่ในเขตป่า มองไปเห็นป้ายข้างทางเข้าหมู่บ้าน มันเลยนึกถึงเรื่องที่เพื่อนมันเล่าให้ฟัง ว่าแถวนั้นมักมีสาวชุดขาวออกมาให้เห็นบ่อยๆ บางคนกลับบ้านดึกก็มักจะเห็นกันอยู่ วันนี้มันมาคนเดียว เลยออกจะตื่นตื่น เพราะตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้ว พอขับรถไป มันก็พยายามแลมองสองข้างทางตลอดเวลา พอผ่านป้ายทางเข้าหมู่บ้านมา มันแลไปทางซ้าย ไม่เห็นว่ามีอะไรก็โล่งใจ ค่อยๆขับรถมาเรื่อยๆ จนถึงปากทางเข้าโรงพยาบาล บรรยากาศมันก็เงียบวังเวงยิ่งกว่า และข้างหน้าก็เป็นป่าช้าข้างโรงพยาบาล จู่ๆลมเย็นพางพัดวูบเข้ามาหามันอย่างแรง ทำให้ใจมันกระตุกสั่น มันจึงหันไปมองด้านหลัง และมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นอะไร ก็เลยขับมาตามสบาย พอขับไปเรื่อยๆ มันก็ค่อยๆแลไปทางขวาเป็นระยะระยะ และพอขับไปมันก็ค่อยแลไปทางซ้ายอย่างช้าๆ แม่เจ้าโว้ย มีอะไรสีขาวๆค่อยๆลอยตามมันมาตลอดทาง แต่พอกลับหันไปดู และมองหาจนทั่วก็ไม่เจออะไร หัวใจของเพื่อนพี่ชัยเต้นตุบตุบ ตุบตุบ อาการตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูก พอมันหันไปดูอีกทีก็ไม่เห็นอะไรแล้ว แต่พอค่อยๆแลไปทางชุดขาวๆ มันก็ค่อยๆลอยตามมาตลอด พ่อแก้วแม่แก้ว ช่วยกูด้วยเว้ย ทีนี้ล่ะ มันไม่เอาอะไรทั้งสิ้น บึงรถแทบไม่คิดชีวิต ยิ่งบึงเร็วไอ้ชุดสีขาวมันก็คงตามมาติด ไม่ยอมเลิกลา ท่องนะโมก็แล้ว คาถาสะกดก็แล้วไม่ได้ผล ในใจเพื่อนพี่ชัยคิดว่า กูจะทำยังไงดี ที่ตามมาต้องเป็นสาวชุดขาวแน่นอน ทำไม ทำไมต้องเป็นกูด้วย คิดผางว่าจะแวะบ้านข้างทาง แต่ก็นานๆจะเจอบ้านสักหลังหนึ่ง และตอนนี้ทุกบ้านก็ดับไฟนอนกันหมดแล้ว เพราะที่นี่เป็นชนบทคนที่นี่จึงนอนเร็ว ฉะนั้นจึงมีทางเดียวคือ บึงรถแบบไม่คิดชีวิต พอเห็นทางเข้าหมู่บ้าน หัวใจก็ลิงโลด ดูเหมือนกับเห็นสวรรค์ แต่พอแลมองออกไปก็ยังเห็นหล่อนตามมาอยู่ ว้าย เพื่อนพี่ชัยจอดรถมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้าบ้านแบบหนีตาย พ่อ พ่อ ช่วยด้วย พ่อ ช่วยด้วย พ่อของเพื่อนพี่ชัยกำลังนั่งดูทีวี พอได้ยินลูกชายเรียกเสียงดัง วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาในบ้าน พอมาถึงก็ร้องเอะอะโวยวาย ช่วยด้วยพ่อ ช่วยด้วย พูดละล้ำละลัก วิ่งสะดุดขาตัวเอง เอะอะเสียงดัง จนบ้านข้างๆได้ยินกันหมด ก็พากันเปิดไฟวิ่งเข้ามาดู ส่งเสียงถามกันยกใหญ่ ผี ผี ผีนะลุง ผีชุดขาว เท่านั้นเอง ทุกคนต่างขนหัวลุก บางคนกอดกันผวา มันตามฉันมาตั้งแต่ในป่าหน้าโรงพยาบาลแล้ว บรื้อ พ่อของเพื่อนพี่ชัยจับลูกชายเขย่า เรียกสติอยู่นาน ก่อนจะสอบถาม แกก็เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้น หลังจากเลิกเรียนแวะกินข้าวจนกระทั่งวิ่งมาอยู่ตรงนี้ พลันเอาคนฟังขวัญหนีดีฝ่อขนลุกเกรียว เดี๋ยวก่อนไอ้หนู แกว่าแกหันไปดูแล้วไม่เจอ มองตรงๆก็ไม่มี แต่พอขับรถมาแล้วค่อยๆแลดู จึงเห็นเหรอ ใช่แล้วพ่อ อย่าให้ฉันเล่าเลย ตอนนี้ก็ยังตามมาอยู่ พ่อว้าย พูดพลางกระโดดกอดพ่อแน่น ไม่ยอมปล่อย คนมุงต่างหวาดผวาตัวสั่นไปตามๆกัน หันลีหันขวางมองหน้ากัน ต่างกลัวว่าจะมีอะไรจ๊ะเอ๋มาทางด้านหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อน ตอนนี้แกบอกว่าตามมาอยู่อีกหรือ เพื่อนพี่ชัยพงกหัวกึกๆ อย่างกับไก่จิกข้าวเปลือก แลไปทางซ้ายไม่มี ผงกหัวรับว่าใช่ แล้วแลไปทางขวาก็กรีดร้องเสียงหลงกอดพ่อแน่น พ่อรู้แล้วพ่อรู้แล้ว เดี๋ยวพ่อจะไล่ผีให้แกเอง มามามายืนใกล้ๆข้างหน้านี่ พ่อเพื่อนพี่ชัยพูดแล้ว ดันร่างลูกชายออกมายืนข้างหน้า โชคดีนะเนี่ยที่ลุงเทียบมีวิชา ไม่งั้นไม่รู้ว่าคืนนี้ไอ้หนูจะเป็นยังไง เสียงเซ็งแซ่จากคนมุงดังระงมอยู่รอบข้าง จึงทำให้เพื่อนพี่ชัยใจชื้นขึ้นมา เอาละเอาละข้าจะไล่ผีแล้วนะ พวกแกช่วยดูเป็นพยานด้วย ชาวบ้านต่างส่งเสียงรับคำ พ่อเพื่อนพี่ชัยเดินเข้าไปอยู่เบื้องหน้าลูกชาย แล้วก้มมองหน้าลูกชาย พลางสั่นหัวน้อยๆ ยกมือขึ้นแล้ว โป๊ก เสียงเขกหัวดังโป๊ก จนต้องสูดปากเพราะความเจ็บ พ่อเขกหัวหนูทำไม เขกหัวผีไม่ใช่หัวแก หัวผีตรงไหน นี่ไงผี พูดจบก็จับหน้าเพื่อนพี่ชัยนิ่ง แล้วบอกให้หลับตา แล้วชี้ให้ชาวบ้านดูว่า พวกแกเห็นผีไหม ทุกคนผงกหัว ตอนนี้เพื่อนพี่ชัยบอกว่า พ่อรีบเอามันออกไป พ่อฉันกลัว แกก็เลยดึงเม็ดข้าวที่ติดอยู่ที่หางตาซ้ายออกให้ แกลองมองดูสิว่าผีมันไปหรือยัง พอลืมตาแล้วลองแลส่องดูช้าๆ ก็ร้องออกมาว่า พ่อเก่งจัง ไปแล้วพ่อไปแล้ว แค่นี้ชาวมุงทั้งหลายต่างแยกย้ายกันไป พลางบ่นว่า เสียเวลามาดูเลยจริงๆ อะไรพ่อทำไมทุกคนถึง พูดไม่ทันจบ พ่อก็เอาเม็ดข้าวที่เอาออกมาให้ดู นี่ไงผีของแก แล้วเดินไปนั่งดูทีวีต่อ ที่แท้ ไอ้ชุดขาวๆที่ไล่ตามล่ามาก็คือผีเม็ดข้าว ที่แกกินข้างวิทยาลัยก่อนจะกลับบ้าน เพื่อนพี่ชัยสบถด่าตัวเองทั้งคืน แถมเอาเม็ดข้าวเม็ดนั้นเคี้ยวจนละเอียดแล้วละเอียดอีก จากนั้นเป็นต้นมาชื่อเสียงของเพื่อนพี่ชัยจึงดังกระฉ่อนไปเจ็ดย่านน้ำ พอพูดถึงเรื่องผีทีไร ทุกคนก็จะคิดถึงผีเม็ดข้าวของเพื่อนพี่ชัยตลอด จบไปแล้วนะคะ เรื่องเล่าเรื่องผีตอนตีสองค่ะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ